เปิดดวงราศีธนูครับและลัคนาธนูในเดือนพฤศจิกายน 67 ครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะก็ต้องบอกว่าราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่โดยภาพรวมแล้วอาจจะต้องยังมีอุปสรรคอยู่บางอย่างนั่นแหละอาจจะเป็นอุปสรรคที่ คุณพยายามแก้มาสักพักแล้วล่ะ มีความยากในชีวิตอยู่เนืองๆนะครับก็ดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพอรินะครับแต่เป็นอริจุลจักรหมายความว่าทุกๆอุปสรรค ทุกๆปัญหาที่คุณกำลังแก้อยู่เนี่ยนะครับจะช่วยผลักดันให้ตัวคุณเนี่ยนะครับพบกับความสำเร็จได้ไปทีละขั้นทีละตอนมันอาจจะไม่ได้สำเร็จแบบตูมเลยนะมันจะสำเร็จค่อยๆสำเร็จค่อยๆดีขึ้นนะเป็นขั้นเป็นตอนไปจุลจักรแปลว่าความสำเร็จแบบย่อมๆนะครับมหาจักรนี่คือสำเร็จยิ่งใหญ่นึกออกไหมนี่ความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพระหัสเป็นจุลจักรอยู่พระหัสเป็นดาวประจำตัวราศีธนู เป็นจุลจักรอยู่ในภพอริคุณก็ต้องเจออริเจอปัญหาเจอศัตรูเจออุปสรรคนะเจอความเขาเรียกว่าสิ่งที่ท้าทาย แต่สิ่งที่ท้าทายของคุณอริเนี่ยมันเป็นจุลจักรแสดงว่ามันจะสำเร็จ แต่จุลจักรแปลว่าสำเร็จย่อมๆ เพราะฉะนั้นค่อยๆสำเร็จไปทีละขั้นทีละตอนนะฮะนี่คือภาพรวม อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับคราวนี้เรื่องการงานของราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนครับดาวการงานของคุณคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ภพวินาศเมื่อวันที่24ตุลาคม 24-25 ตุลาคม อยู่ยาวไปถึง เดือน มกราคม <laughs> นะครับโอ้ต้องเกาศีรษะเลยขออภัยนะครับ อยู่ยาวไปถึงนะคือดวงดาวเนี่ยย้าย24ตุลาคม24ตุลาคมนะครับ ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นภพวินาศ ของราศีธนูดาวการงานเข้าสู่ภพวินาศนะ อยู่ยาวไปถึงวันที่2มกราคม2เดือนเต็มเลยนะครับเพราะนั้นแนวทางปฏิบัติของราศีธนูก็คือ พูดให้น้อย เรื่องการงานนะพูดให้น้อย ไม่มีอย่างอื่นเลยต้องแนะนำเลยพูดให้น้อยแล้วก็ แสดงออกให้น้อยนะครับ ทำให้ตัวเองแบบนิ่งที่สุด ต้องนิ่งที่สุด ดาวพุธเนี่ย คือดาวแห่งการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นการพูด นะการ สีหน้าท่าทาง อากัปกิริยาต่างๆการแสดง อาการต่างๆนี่คือดาวพุธและดาวพุธเนี่ยอยู่เรื่องการงานนะเป็นวินาศแสดงว่าการ take action เกี่ยวกับงานต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องพูดให้น้อย นะถ้าพูดมากจะเสียหายนึกออกปะพูดให้น้อย ตามใจคนอื่นให้มาก นะครับหรือถ้าเกิดเราไม่ตามใจเราก็ไม่ต้องบอกเราก็ทำตามแนวทางของเราไป นะครับดาวพุธเป็นวินาศต้องระวังอะไรอีกระวังเรื่องเอกสาร ในระยะ2เดือนนี้เอกสารต่างๆมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหามีความสุ่มเสี่ยงที่จะสูญหายเสียหายรั่วไหลนะควรเก็บให้ดีเก็บความลับให้ดี เป็นช่วงเวลาของการเก็บความลับนะครับห้ามรั่วไหลเพราะถ้ารั่วไหลเกิดวินาศสันตโลแน่นอนนะครับ การที่ดาวพุธเนี่ยนะครับอยู่ในภพวินาศนะครับดาวพุธดาวการงานยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คีปงานของคุณให้ดี นะครับ เกณฑ์ดาวเป็นวินาศการงานเป็นวินาศมันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วเนี่ยจะหางานใหม่โคตรยากเลยนะครับเพราะดาวงานใหม่อยู่ในภพมรณะคือดาวอังคาร ภพมรณะไม่พอเป็นนิดด้วยเสื่อมด้วย แถมมนด้วยคือหยุดนิ่งด้วยมันไม่คืบไปข้างหน้านะครับ จุดนี้คือจุดที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดของราศีธนู เปิดจั่วหัวมาดิกุมขมับก่อนนะ <laughs> ต้องอย่างนี้นะเปิดจั่วหัวมากุมขมับก่อน ราศีธนูบอกโอ้โหตายแล้วเปิดจั่วหัวมาหมอแมนทายซะยับเลยเว้ย ตายตายตาย <laughs> ก็ต้องบอกกันต้องเตือนกัน นะโหรโกหกไม่ได้นะครับโกหกไม่ได้มันจะทายเนี่ยต้องทายตามดาวตรงไปตรงมาไม่ใช่ทายตามใจเห็นไหมไปทายตามใจคนไปอวยผู้คนไม่ได้ต้องทายตามดาวดาวดีว่าดีดาวร้ายว่าร้ายแต่ดาวร้ายเนี่ยก็บอกว่าดาวที่ควรระวังใช้คำนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะดาวเนี่ยเขาโคจรมาเนี่ยแล้วเขาก็โคจรจากไปนะมันหมุนหมุนมันโดนทุกราศีอะพูดง่ายๆมันไม่ใช่โดนแค่เราแต่ช่วงนี้มันมาเจอแค่เรามันมาเจอที่เราพอดีดาวการงานเป็นวินาศในราศีเราราศีพิจิกไม่ใช่ราศีธนูนะครับดาวการงานเป็นวินาศ เพราะฉะนั้นก็ต้องแนวทางปฏิบัติต้องบอกกันนะครับ การค้าการขายการเจรจาการสื่อสารอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีเรื่องที่แบบ ทำครั้งเดียวไม่จบอะนะครับทำครั้งเดียวไม่จบต้องค่อยๆแก้กันไปปรับกันไปแก้ไขกันไป แบบนี้นะครับระวังเรื่องเอกสาร ระวังในเรื่องของ อะไรที่มันเกี่ยวกับคดีความ ข้อกฎหมายต่างๆระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับถ้าหยุดได้หยุดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยนะครับดาวการงานทับลัคนาราศีนะ ก็ต้องบอกว่าฟ้าหลังฝนของแท้ของแท้ <laughs> ฟ้าหลังฝนแต่ฟ้าหลังฝนที่จะเกิดขึ้นเป็นไงฮะ หลังวันที่2มกราคมอ่ะนะก็ปีหน้าเลยนะครับปีหน้าฟ้าใหม่แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับดวงรายปีของคุณจะเป็นยังไงรวมไปถึงดวงรายเดือนมกราคมด้วยเดี๋ยวหมอแมนก็ทำลงให้นะอย่าลืมติดตามกันแต่ตอนนี้เอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะครับช่วงพฤศจิกาธันวาเอาตัวรอดเรื่องงานให้ได้ก่อนบางทีอาจจะถูกเพ่งเล็งเราก็ต้องอยู่ในมุมเงียบๆของเรานะครับไม่ต้องไป กระโตกกระตากไม่ต้องไปแบบ present อะไรมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้เพราะว่าอะไร ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ลาภะเหมือนจะดีแต่อาทิตย์เป็นนิจอ่ะ ก็คือโดดเด่นไม่ได้อ่ะโดดเด่นไม่ได้ มีแสงไม่ได้อ่ะจะมีปัญหา พอหลังวันที่16ดาวอาทิตย์ ย้ายก็เป็นวินาศนะ อาทิตย์ย้ายก็เป็นวินาศนะครับสุภะเป็นวินาศเนี่ยมีเกณฑ์เสียชื่อเสียงอีกนะ มีเกณฑ์เสื่อมเสียชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่คนจะติฉินนินทานะครับแล้วก็โดดเด่นไม่ได้เลยครับโดดเด่นแล้วจะเป็นภัยทันที นะอันนี้คือคำเตือนก่อนนะด้วยความเป็นห่วงนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะเข้าภพวินาศวันที่16สุภะแปลว่าชื่อเสียงสุภะแปลว่าความโดดเด่นความก้าวหน้า ดาวดวงนี้เป็นวินาศแสดงว่าชื่อเสียงความโดดเด่นความก้าวหน้ามันเป็นวินาศ มันเข้าสู่ในภพทุสถานะเป็นภพเสียหายนะครับเป็นภพที่ต้องหลบซ่อน เพราะนั้นต้องพักก่อนห้ามเด่น ห้ามโดดเด่นเลย แบบพูดอย่างนี้เลยนะครับนะมีดาว2ดวงที่บ่งบอกได้ชัดมากๆนะเพราะฉะนั้นราศีธนูครับห้ามทำตัวโดดเด่นในช่วงนี้นะครับนี่คือการงานนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น หลังจากผ่านพ้นก็คือ2มกราคมนะครับปรับตัวงานปรับตัวดีขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอกงี้ให้มีกำลังใจมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ช่วงประมาณเดือนธันวาคม ประมาณสัก15ธันวามั้ง16ธันวาอ่ะ16ธันวาจะเริ่มปรับตัวดีขึ้น นะครับดาวอาทิตย์จะทับลักแล้ว ถึงตอนนั้นเนี่ยถือว่าเริ่มที่จะหายใจหายคอได้นะครับแต่ดาวการงานดาวพุธเนี่ย ก็ยังเป็นวินาศอยู่เพราะนั้นก็ยังต้องพูดน้อยอยู่นะครับ ไปถึงนู่นน่ะจะเคลียร์จริงๆก็คือหลังวันที่2มกราคมปี68นะครับอ่ะนี่ ขยี้กันเยอะหน่อยเรื่องการงานราศีธนูนะครับ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยเป็นดาวเสาร์สถิตนะอยู่ในตำแหน่งที่3นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะ การเงินช่องทางทางการเงินนะครับที่มาของทางการเงินก็เหมือนเดิมนะคลิปอะไรเก่าๆเดิมๆไว้นะครับการทำอะไรใหม่ๆยังไม่โดดเด่นในช่วงนี้เลยนะครับ งานเก่าวิธีการอาชีพเก่าๆอาชีพเดิมนะครับ ช่องทางทางการเงินเก่าๆธุรกิจการค้าการขายเดิมๆของเรานะครับจะสร้างผลลัพธ์ให้เราได้เรื่อยๆยังหากินได้อยู่ยังต้องพึ่งพานะครับงานที่ทำอยู่ณขณะนี้นะครับ เรื่องจะใช้จ่าย มีนะครับ เดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายเป็นมหาจักรแล้วทับลัคนาราศี ตรงจุดนี้นะครับ แหมกำลังจะไปในส่วนที่ ฟังแล้วรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจมากที่สุด <laughs> นะครับแต่เดี๋ยวก่อนเอาพูดเรื่องการเงินก่อนว่ารายจ่ายมี ดาวศุกร์โยกกับดาวเสาร์เนี่ยบางทีเนี่ยจ่ายไปกับเรื่องอะไรไหมไปเที่ยว ต่างประเทศนะครับหรือว่า ไปซื้อของเช่นของกินแพงๆเสื้อผ้าแพงๆนะ ของเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีราคานะครับก็เป็นเรื่องของการจ่ายนะเพื่อซื้อความสุขนะครับ ของเนี่ยจะต้องเป็นของแพงนะ อาจจะต้องเป็นของแพงหรือไม่ก็ของใหญ่ นะบอกแค่นี้แหละนะจะต้องมีเกณฑ์ซื้อนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักเนี่ยนะครับความรักเนี่ยบอกกันตรงๆนะครับมันจะล้อกับในเรื่องของการงานเลยนะครับเพราะว่าเป็นดาวดวงเดียวกันเพราะฉะนั้นนะการทายนะ ทายเหมือนกันเลยนะครับ ความสัมพันธ์นะคนมีคู่แล้วเนี่ยนะครับจะพูดจากันไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจกันเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้าหูนะ <laughs> เข้าหูแหละแต่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะมันไม่ค่อยฟังกันนะครับดาวคู่ครองเป็นวินาศ บางทีมันจะเกิดวิวาทะเกิดในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของวาจานะครับพูดคำนึงทะเลาะกันคำทีนึง <laughs> เถียงกันไม่หยุดเหมือนลิ้นกับฟันนะครับเพราะฉะนั้นก็ประคับประคองนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยเรื่องการคำพูดคำจานะการใช้ภาษาต่อกันนะมันจะมีการกระทบกระทั่งกันนะเอาถือเป็นเรื่องธรรมชาติก็แล้วกันนะไม่ต้องไปซีเรียสแต่ให้ประคับประคองอะไรที่ ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูด อะไรที่สงวนคำได้สงวนท่าทีได้ก็สงวนไว้ นะอะไรที่ไม่จำเป็นที่ต้องพูดอย่าไปพูดเลยนะครับเพราะบางทีการพูดไปเนี่ย จะทำให้เกิดการขุ่นข้องหมองใจกันเปล่าๆเกิดรอยแผลในจิตใจ นะแล้วเดี๋ยวพอดาวโคจรเดินมาดีเนี่ยคุณก็ดีกันกับแฟนน่ะแต่ว่าไอ้สิ่งที่มัน ขุ่นข้องหมองใจไปแล้วมันเสียความรู้สึกไปแล้วเนี่ย มันดึงกลับมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือพยายามสงวนคำพูดสงวนท่าทีนะเราเห็นข้อเสียของเขา บางทีเนี่ยเราอาจจะ ก็ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะครับถ้าเราพยายามแบบทนได้นะรู้ว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยนะก็ประคับประคองในลักษณะนี้นะครับสำหรับคนมีคู่นะ แล้วก็ คืออย่างนี้ต้องบอกนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก สำหรับคู่ที่แบบ มีปัญหากันมายาวนาน คู่ที่แบบละหองละแหงนะสายป่านไม่ยาวพอหรือ ใกล้แล้ว ใกล้จะขาดกันแล้ว นะ ก็ในช่วงพฤศจิกาธันวาเนี้ย มันก็มีเกณฑ์ทางใครทางมันเหมือนกัน นะครับเพราะว่า ปัตตานีเป็นวินาศนะดาวคู่ครองเข้าสู่ภพวินาศ นะครับ ก็คนที่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยเอาง่ายๆแล้วทะเลาะกันน่ะ มีปัญหากันน่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้บ้านจะแตกแล้วอย่างเงี้ย ก็มีโอกาส พอสมควรเลยนะ เฉพาะคู่ที่มันแบบไม่ไหวแล้วนะมันใกล้แล้วอะไรเงี้ยมีโอกาสไปทางใครทางมันกันแต่คู่ที่แบบว่า ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ยังไปได้เรื่อยๆเนี่ย นะครับมันก็อาจจะเกิดความขุ่นข้องหมองใจซึ่ง การขุ่นข้องหมองใจนั้น จะอยู่ในระดับที่พอที่จะอดทนได้คุยกันได้ เคลียร์กันได้นะครับ แบ่งเป็นอย่างนี้นะ และสำหรับคนโสดนะ เอาง่ายๆเลยเอาเวลาของคุณเนี่ยไปทำเรื่องอื่นดีกว่า <laughs> คนโสดราศีธนูนะ เอาเวลาของคุณไปทำเรื่องอื่นเถอะ เพราะว่าอะไร ดาวคู่ครองก็เป็นวินาศ2 เดือนเนี้ยพฤศจิกาธันวา นะดาวคู่ครองเป็นวินาศดาวรักใหม่ ตกอยู่ในภพมรณะ ตายเลยอย่างเงี้ย <laughs> คนใหม่เข้ามาก็มาไวไปไวอ่ะหรือไม่ก็ไม่มีวี่แววอ่ะนะครับที่จะเข้ามาถึงเข้ามาก็ไม่ใช่อ่ะดูแล้วก็แบบเอ้ยโอ้โหไม่ใช่อ่ะก็ต้องมีระยะห่าง คือ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องสบายใจไม่สบายใจนะคุณอาจจะเจอบางคนที่ทำให้คุณสบายใจก็ได้แต่โดยสถานภาพมันจะไม่มีทางเข้ามาแบบ ร่วมหอโรงกันอย่างรวดเร็วลงหลักปักฐานกันอย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะครับดาวปัตตานีเป็นวินาศเนี่ย ลงหลักปักฐานกันไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะยังต้องมีเหตุทำให้ยังมีระยะห่างกันอยู่นะครับดาวรักใหม่นะเป็นนิดนะครับและเดินมนอยู่ในเรือนมรณะนะครับก็มีโอกาสที่จะแบบ เจอคนที่มีตำหนิเยอะ เจอคนมีเจ้าของหรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆมันไม่ค่อยคืบหน้า มันจะมีระยะห่างกันอยู่ ย้ำอีกครั้งนะไม่เกี่ยวกับว่า จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขนะคุณอาจจะมีความสุขกับความรักครั้งนี้ก็ได้คนโสดนะคุณเจอคนใหม่ปุ๊บคุณอาจจะมีความสุขกับเขาก็ได้แต่คุณจะต้องมีระยะห่าง ต้องมีระยะห่างกันยังไม่มาลงหลักปักฐานกันเป็นคู่ผัวตัวเมียยังครับจะต้องเป็นแบบนี้ครับ <laughs> นะประมาณนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับ เรื่องของสุขภาพชาวราศีธนูนะครับยังต้องเจอกับยังต้องต่อสู้กับโรคเก่าๆนะอาการเก่าๆครับโรคเรื้อรังเก่าๆปัญหาสุขภาพเก่าๆเดิมๆครับ นะถามว่าเป็นเยอะไหมนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละแต่ก็อาจจะต้องรักษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพอริแสดงว่ามันจะต้องต่อสู้อยู่แต่เป็นจุลจักรแสดงว่าต่อสู้ไปรักษาไปอาการค่อยๆดีขึ้นนึกออกไหม มันเห็นไหมคือต้องบอกว่า บางคนเนี่ยมาฟังดวงเนี่ย จะรอแค่ว่าอุ๊ยดวงดีหรือไม่ดีแค่นั้น <laughs> จบอะไรเงี้ยในการพยากรณ์จริงๆมันไม่ใช่ มันมีเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นนะ อย่างเรื่องสุขภาพเนี่ยจะมีนะเป็นสุขภาพที่เรื่องเก่าๆเดิมๆเนาะอาการเก่าๆเดิมๆรักษาหายไหมหมอ รักษาหายนะแต่ยังไม่หายตอนนี้อ้าวงั้นก็ไม่ดีสิไม่ใช่มันจะค่อยๆหาย ดวงชะตา ดาวประจำตัวอยู่ในภพอริแสดงว่าต้องรักษาอยู่ นะอยู่กับดาวมฤตยูด้วยดาวเจ็บป่วย จะต้องรักษาอยู่ แต่รักษาหายเลยไหมตอนนี้ยังไม่หาย 100% แต่ดีขึ้นไหมดีขึ้นเพราะดาวเป็นจุลจักรค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเห็นป่ะ มันก็จะมี layer นะของการคำพยากรณ์เนี่ยนะครับซับซ้อนอยู่นะครับก็ต้องมาฟังกัน <laughs> นะนี่คือเรื่องสุขภาพนะครับรวมถึงโรคอุบัติเหตุด้วยอังคารมรณะเนี่ย ก็บางทีถ้าเกิดต้องเดินทางนะขับรถขับราก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงบางทีเนี่ยนะอาจจะเกิดแบบเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับขูดขีดเฉี่ยวชนหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของสภาพรถนะครับที่มันไม่ค่อยโอเค อาจจะเกิด การต้องซ่อมบำรุงอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไปนะก็พยายามก่อนออกเดินทางก็พยายาม เช็คสภาพดีๆแล้วกันก่อนออกเดินทางนะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภ <laughs> ธนูต้องบอกว่าใครฟังมาถึงตอนสุดท้ายเนี่ยนะเป็นตอนที่ชุ่มชื่นหัวใจเป็นตอนที่ทำให้คุณเนี่ยเบิกบาน นะครับเพราะอะไรนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยสถิตอยู่ในภพวินาศนะครับ แต่ก็มีจุดที่ยังพอที่จะ ได้ลุ้นอยู่เล็กๆนะเล็กๆต้องบอกอย่างนี้เล็กๆ <laughs> นะครับ เพราะว่า ราศีธนูเนี่ยนะครับมีดาวจันทร์นะในวันที่1เนี่ยมีดาวจันทร์เป็น11แก่ลัคนาเหมือนเป็นตัวช่วยนะครับ อยู่ในเรือนโชคลาภจันทร์เป็น11แท้แก่ลัคเห็นไหมได้ดวงปฐมเกณฑ์ พูดง่ายนะว่าเหมือน ดวงอ่ะไม่ดีหรอกยังไม่ดีหรอกแต่ว่า เหมือนมีบุญอ่ะบุญเก่ามาช่วยนะช่วงเวลานั้นเลยปุ๊บ จันทร์เป็น11แท้แก่ลัคนานะครับก็มีเกณฑ์ลุ้นเรื่องโชคลาภในวันที่1นะครับส่วนวันที่16ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนโชคลาภ อย่างดาวศุกร์โคจรเป็นมหาจักรและทับลัคนาราศี <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าดวงคนมีบุญเนี่ยเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับขนาดที่ว่า ดวงดาวเนี่ยไม่ได้โคจรที่ support อะไรเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็จะมีตัวช่วยนะครับมีจังหวะมาช่วยอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่า โดยภาพรวมโดยสรุปราศีธนูเรื่องโชคลาภมีลุ้นทั้งวันที่1และวันที่16มีลุ้นทั้งเดือนพฤศจิกายน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะกันว่ามีลุ้นมากน้อยแค่ไหนในคลิปทำแยกนะเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะนะครับ <laughs> นะเห็นไหมบอกแล้วว่ามีเรื่องให้ชุ่มชื่นหัวใจนะตอนจบ นะเอาละครับนี่คือทั้งหมด ในการเปิดดวงราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน67ครับ